ถามเนี่ยครับบ้านแห่ที่จะไปทางสัมพันตาได้ไปทางไหนครับ
อันไหน
บ้านแห่ที่จะไปทางสัมพันตาได้
ไปทางนี้
ทางนี้เห็นไหมครับ
ไปฮอดแท่งน้ำใหญ่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาที่มันจะออกหน้าดีได้นะ
มันจะเป็นทางแยก ไปน้ำทางนี่แหละ ไปแล้วก็จะเห็นแท่งน้ำใหญ่นี่ก็
เลี้ยวขวา
เป็นทางแยก
สัจว3แจ้งถึงอาสาสมัครกู้ภัยสีใกล้เคียงภายในหมู่บ้านแห่ พื้นที่ตำบลสัมพันตา ภายในหมู่บ้านบ้านแห่พื้นที่ตำบลสัมพันตา ตรวจสอบได้รับแจ้งว40เบื้องต้นรถจักรยานยนต์ว40ผู้แสดงบาดเจ็บของอาสาความ 03ได้ประการบาดเจ็บหญิงในราย มีแผลเจาะที่ศอกด้านซ้ายและเหนือคิ้วถลอกตามร่างกายรู้สึกตรี จว40กับสุนัขบ้านหนองปะตองโนนซี25รพกบินบุรี0750
สัจจา5014
5014เป็น
สัจจาเขาว่า13ที่เกิดเหตุเนี่ยครับผมมาไม่เจอ
พร้อมโจทย์เป็น
แจ้งได้
หมายเลข089 249 1000ว3หมายเลข089 249 1000เป็น
หมายเลข0892491000ถูกต้อง
ถูกต้องเลย
ทราบได้ผลประการใดแจ้งให้ทราบ
ว61เป็น0751
จ้าโทรไปไม่รับสายเลย
สว02จากกำลังใน
เส้นทางมุ่งหน้า สามันตา
ก็นี่ไงเส้นทางมุ่งหน้าสมันตา
ก็ยังไม่เจอเดี๋ยวโทรไปเขาก็ไม่รับ
นี่ระหว่างไหนเราต้องแจ้ง
เจอไหม
50 14จะจ่าบริ
ป้อมสกัดอยู่ไหนไม่รู้
สองจาก
ว13ไปอีกรอบเป็นหมายเลข089 249 1000 089 249 1000ว13อีกรอบ
รับทราบ
ค่ะ
ฮัลโหลครับอยู่ไหนเอ่ย
70755
อ่าพี่สอบจากสกัดไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าพี่อยู่โรงพยาบาลนาดี ตัวเองไปถึงที่บ้านเถิดหรือยัง
ผมตอนนี้ผม เลยลงรพสต สพันตามาแล้วครับ
อันนี้อยู่วัดบ้านแจ้ง
ค่ะค่ะค่ะ งั้นเอาเป็นว่าลงพอ2,000 บาทไปแล้วนะเขาจะมาจอดรับมอไซค์เขาจะมาจอดรับตรงมันจะมีป้อมยามของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันน่ะ รออยู่เดี๋ยวน้องเขาจะมารออยู่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหนครับ
หมู่แห่ บ้านแห่บ้านแห่ หมู่สาม
หมู่ 4ใช่ไหมพี่
หมู่สามครับ
หมู่ 3อ๋อบ้านแห่
ครับ
เขาจะมารออยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาคือมันจะไม่เลี้ยวที่ว่า ให้เขามารอตรงนั้นนะคะแต่คนเจ็บอยู่อีกข้างในอะค่ะ
ครับผมพ
พี่เขามารอ
อดีผมเลยมาถึงบ้านแก้งแล้วอ่ะเดี๋ยวผมกลับไป
เหรอ อ่าโอเคโอเคโอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอฟ้าเหรอ
ไปรออยู่ บ้านแห่หมู่ 3
ทางไหนทีนี้
ทางนี้
นี่เหรอ
ตรงไกลป่ะครับ
โอ้นี่มัน ไปไหน
เนาะ <laughs> อ๋อ สัจจา5014
5014ไปดี
วอ10ที่เกิดเหตุว8ว00
แต่5014 ว10ที่เกรว40บ้านแห่ตำบลสัมพันตาขอทราบพิกัดด้วยเบ็ด
สัจจา จะบอกยังไงอ่ะ ถึงป้อม ผู้ใหญ่บ้านแล้วเลี้ยว ซ้ายมาว4มาเรื่อยๆจะว15ไม่งั้นถ้ารถนอเขตมาถึง
เดี๋ยวมาตรวจสอบก่อนหาไม่เจอก่อน
บ้านแห่แล้วแจ้งให้ทราบจะออกไปรัดเป็น
เบื้องต้นประชาสัมพันธ์ศูนย์สั่งการเดี๋ยวให้รถกู้ชีพนาดีว4รับผู้บาดเจ็บเป็น
ทราบรถกู้ชีพนาดีนั้นมีวิทยุหรือไม่
ประสานได้ที่ความถี่ ช่องกู้ชีพเป็น ช่วงนี้อยู่ระหว่าง21
ทราบผมยังไงแล้วเดี๋ยวผมว4ผู้บาดเจ็บสักครู่
ค่ะแม่10 14ว4ว8ว0 0 0 8 0 1เพื่อจะแจ้งกรณีพิกัดที่แน่นอน ช่วงบริเวณป้อมยาม สายตรวจของ หมู่บ้าน เป็นป้อมยามของ
รถนี่ยัง
เดี๋ยวล้างก่อน
ติดแผล
อันนี้เช็ดได้เลยนะ
เทเลยก็ได้พี่
เจ็บไหม
ไม่แตะไม่แตะไม่แตะครับอันนี้ไม่แตะนะ
เจ็บคนเดียวเนาะ
ไม่แตะไหม
เจ็บคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวค่ะมาคนเดียวจ้ะ
รถมอไซค์กับคันไหนเอ่ย รถเก่งเนาะ แล้วยกได้ไหมครับ ยกไม่ได้
ถ้ายกมากระดูกตรงนี้มันจะขยับออกเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เจ้าแขนเจ็บไหม
แขนไม่เจ็บหรอก
เจ็บแค่ขาข้างเดียว
ใช่
มอไซค์คันไหนครับป้า
พี่แจ้งว่า8ยัง
476
ปิดเลยพี่
Open fracture ไม่ได้หรอก
บาดเจ็บหญิงหนึ่งรายขาข้างซ้าย ตรงข้อเท้ามีการหักกระดูก
ให้ประกันรักษาก็พอแล้วไม่เป็นไรหรอกครับ
ป้ากับเบรกป้าไม่ได้ว่า
เอาตัวเล็กไหมล่ะพัน
คนกันเองก็รักมันอยู่
ร่วง หรือเราพันไว้ก่อนเลย
คุยกันง่ายแล้ว
หนูก็เห็นที่ไอ้แจ๋วมันมาก็เบรก
ป้าเคยติดโควิดมาบ่ บ่เคยนะ
ถามสารวัตรดิลูกบ้านสารวัตรเองนี่แหละตรวจตลอด
บ้านเราก็ซีกันด้วยเลย
อะไร
EB พันเลยไหม
พันก็พัน
หรือว่ารอดามก่อน เอาพันแผลไว้ก่อนก็ได้นะ
ห้ามแผลไว้ก่อน
ยกได้ไหมล่ะยกไม่ได้
น่าจะพันได้นะพี่
มันก็ต้องเบรก มันบังก็ตีโค้งออกเห็นที่แจ๋วมันมาไวมันก็เบรกไว้พอเบรกไว้ เราไม่ได้ชนนะแจ๋วมันมาชนรถหลัง
แต่ต้องจ่ายก็โทรหาหนู หนูโทรกลับ
ใช่ไอ้แจ๋วมาตรง มันบิดมาเต็มที่เลย
เลือดมันออกที่เดียวใช่ไหม
หนูไม่ได้บิดเต็มที่หรอก
ที่เดียวเลย
อย่าสั่น อย่าสั่น
หมดแล้ว
มีอะไรก็บอกป้าเดี๋ยวป้าเป็นคนรุ่นเก่า
หนาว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 สั่น
มันเบิกพรบได้ไม่เป็นไร
ใช่ใช่
อยากเลยบอกขึ้นต้องเรียกมากเลยก็ได้
คนมันต้องดามต่อ
ใช่มันต้องดามพี่แต่ว่าเราไม่มีอะไรดามเดี๋ยวรอรถกู้ชีพ
โอ้ถ้าป้าไม่เบรก
พันหมดเลยแล้วกัน
จากอายาดมในกระเป๋า
ฉีกก็ได้นะถ้ามันเอาให้แน่นแล้วก็ ฉีกก็ได้มันฉีกง่ายอยู่ สองจาก
1014ช่วงนี้เราก็ชีพ23สมันตา จะได้7ปรับความถี่ ไปที่ ความถี่กู้ชีพประสานงานรถกู้ชีพ
รับทราบเป็น
0807
ความดีเลยกู้ชีพ
มาอย่างรถก็ ซักเลยตัวมันไปหมอ
เดี๋ยวผมไป
มาอย่าง
168 8 1 5 ขออนุญาตเข้าข่ายว6รถกู้ชีพกระบินแก้ไขรถกู้ชีพนาดีสัจจะ50 14
รถกู้ชีพนาดีว2เปลี่ยน
23ครับผม
ทางเข้าวัดบ้านแห่เปลี่ยน แก้ไขทางเข้าวัดบ้านแจ้งเปลี่ยน
ทราบครับผมบอสี่ไม่เรื่อยครับผมเดี๋ยวว00หน้าปากซอยครับ
รถกู้ชีพนาดี2861
ฝากหน่อยด้วยพี่
มันแจ้งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ฮัลโหลเดี๋ยวเขาโทรกลับเขาออกเหตุอยู่
โอเคโอเค